สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาสามสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็เป็นชุดที่สองนะครับที่จะลงให้พิจารณาดูนะครับ กับสูตรหลักสิบล่างนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสถิติเทียบชน จากงวดที่ออกหกหนึ่งนะครับงวดแรกนี้ชนกันอยู่สองตัวนะครับหกกับเก้าหลักสิบล่างนะครับคือเลขหก ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียวออกแปดเจ็ด ชนกันที่เลขสามนะครับออกสามเจ็ด ชนกันที่เลขสองนะครับออกสองสอง ชนกันที่เลขห้านะครับตัวเดียวนะครับออก ห้าสอง ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับตัวเดียวนะครับออกหนึ่งหก เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ สถิติเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกสองหกนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัว สถิติก็ถือว่าเดินดีนะครับยังไม่ผิดนะครับงวดแรกที่ลงหนึ่งธันวาคมนะครับเข้ามาแล้วก็สิบหกธันวาคมก็เข้ามา แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับสองมกราคมก็เข้ามานะครับ กับผลรางวัลที่ออก หนึ่ง หก นะครับ ของงวดที่แล้วนี้ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขห้ากับเลขแปด แต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อ เลขหนึ่งนะครับเข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้าย ครั้งที่สองนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขสี่ สิบหน้าครั้งที่สอง ก็เลขสี่ สิบท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกกันแล้วได้สิบสี่ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ สาม สิบเจ็ดมค หกเก้านะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกห้าแปดนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัวเหมือนกัน งวดแรกหกบวกศูนย์บวกสองได้เลขแปด ลบสามนะครับตัวแรก แปดลบสามเหลือห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ แปด ห้า หนึ่ง สี่นะครับกับรางวัลที่ออกห้าแปด หลักสิบล่างนะครับเลขห้าเข้ามา บวกกันแล้วนะครับเจ็ด สี่ ศูนย์ สามเลขเจ็ด หก สาม เก้า สองนะครับออกหกหนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่งออกแปด เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ สามออกสาม เจ็ด เก้า หก สอง ห้าออกสอง สอง ห้า แปด ห้า สอง แปด หนึ่งนะครับออก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับออกหนึ่ง หก อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ เจ็ด ศูนย์ สิบเจ็ดมค หกเก้านะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักพันนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเทียบชนจากสูตรนี้นะครับที่เข้ามาหกหนึ่งนะครับ งวดแรกนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก ได้เลขหกนะครับตัวแรก เพิ่มไป เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสามตัวนะครับอันนี้ เขียนผิดนะครับหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนะครับรางวัลที่ออกหกหนึ่งนะครับเลขหกนะครับเข้ามาหลักสิบล่าง บวกกันแล้วได้สิบแปด แปดเก้าศูนย์ออกแปดเจ็ด สองสามสี่ออกสามเจ็ด หนึ่งสองสามออกสองสอง ห้าหกเจ็ดนะครับออกห้าสอง เก้าศูนย์หนึ่งนะครับออกหกหนึ่ง อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสองอีกเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด แปดเก้าศูนย์นะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสามตัว สิบเจ็ด หกเก้านะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ จะเป็นไปตามนี้หรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ถ้าเอาสามสูตรนะครับมาเทียบชนกันนะครับ งวดนี้ สูตรที่หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์สาม สูตรที่สอง เขียนผิดนะครับ สี่เจ็ดศูนย์สาม แก้ไขนะครับสูตรนี้ บวกกันแล้วได้ สิบเจ็ด ลบสามนะครับ ลืมไปนะครับลบสามนะครับ ตัวแรกลบสามนะครับเหลือสี่ สี่นี้บวกหกนะครับ สี่บวกหกเป็นสิบ ได้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสาม ต้องขออภัยนะครับ เจ็ด สี่ศูนย์สาม เจ็ดสี่ศูนย์สามนะครับ ได้เหมือนกันกับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งก็สิบ สิบสี่ สี่เจ็ดศูนย์สาม สูตรนี้ เจ็ดสี่ศูนย์สามนะครับ สูตรที่สามนะครับ แปดเก้าศูนย์ ตัวเดียวที่ชนนะครับคือเลขศูนย์นะครับ เลขสี่มีสองเลขเจ็ดมีสองนะครับเลขสามมีสอง แปดกับเก้ามีอย่างละหนึ่งนะครับในสูตรนี้ ศูนย์ตัวเดียวเพียวๆจะมาไหมนะครับท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ชนกันที่เลขศูนย์ สิบเจ็ดมค หก เก้านะครับ จะมาไม่มาท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ถ้าดูจะกับชุดแรกก็จะชนกันที่เลขศูนย์นะครับชุดนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ